สวัสดีครับวันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับ วิธีการตัดพุงมีดนะครับ มีดเล่มนี้นะครับอ่ามีดเป็นพุงนะครับ อ่าโดยปกติแล้วนะครับ การตัดพุงมีดเนี่ย อ่าถ้าคนที่ทำไม่เป็นจริงๆ จะทำการตัดช้านะครับทำการตัดช้า แต่วันนี้นะครับช่างนาถจะมาแนะนำวิธีการตัดพุงนะครับ แบบเร็วๆนะครับ แบบเร็วๆที่เราสามารถทำได้เร็วนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาแนะนำนะครับ เริ่มจากพุง ฝั่งหูด้านนอกนะครับอ่าฝั่งหูด้านนอกนะครับอ่า การตัดพุงนะครับ แต่ละคนก็ทำแตกต่างกันไปนะครับ แต่ละช่างแต่ละคนนะครับ แล้วแต่ใครจะสันทัดหรือว่าเรียนรู้มาแบบไหนนะครับ แต่สำหรับของช่างนาถวันนี้นะครับ จะทำแบบนี้นะครับ การตัดพุงนะครับ เราจะใช้หินตัวหนึ่งสี่สี่หรือว่าหินหยาบของเราตัวนี้นะครับ เป็นตัวตัดนะครับ เป็นตัวตัด การตัดของช่างนาถนะครับ ตากล้องซูมเข้าไปหน่อยเข้าไปหน่อยโดยเฉพาะโดยเฉพาะปกติแล้วผู้คนตัดพุงเขาจะตัดแบบนี้นะครับเขาจะถูแบบนี้นะครับ ถูไปเรื่อยๆนะครับ แต่ของช่างนาถจะใช้วิธีแบบนี้นะครับ การตัดพุง ให้เราประกบหินแบบนี้นะครับ ประกบหินไว้แบบนี้นะครับ แล้วยกหินขึ้นมาแบบนี้เลย นะครับ ยกหินขึ้นมาแบบนี้เลยเห็นไหมครับ จะอยู่ในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ วิธีตัดนะครับ แล้วทำการถูนะครับ ตากล้องมองเห็นไหม เราจะถูแบบนี้เลยนะครับ ถูช้าๆไม่ต้องรีบนะครับ ถูช้าๆไม่ต้องรีบ รับรองทำแบบนี้ไม่นานนะครับ พุงก็จะหมดเลยนะครับ เวลาถูนะครับ ไอ้หินประกบคอมีดเอาไว้นะครับ ถ้าเป็นแมคโครนะครับ ถ้าหากว่าเป็นมีดใต้ก็ไอ้ประกบพุงมีดเอาไว้นะครับ ไอ้หินประกบพุงมีดเอาไว้ นะครับ เพื่อไม่ให้กินเดือยเสียนะครับ เพื่อไม่ให้กินเดือยเสีย อ่า เดี๋ยวช่างนาถจะให้ดูนะครับ อ่า เราจะลูบข้างหลังซะหน่อยนะครับ อ่า จากเมื่อกี้นะครับ ฝั่งด้านนอกนะครับ เป็นพุงเดี๋ยวนี้เสมอแล้วนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ของเราแป๊บเดียวใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีกว่าๆนะครับ เดี๋ยวจะมาอูฝั่งด้านในนะครับ อูฝั่งด้านใน อ่า ของเราก็ทำเหมือนกันนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ เวลาส่วนมากเขาตัดพุงนะครับ บางคนฝักถูแบบนี้นะครับ ถูไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะครับ แต่การถูแบบนี้ถามว่าได้ไหม ได้ครับ แต่ว่ามันจะช้านะครับ เพราะฉะนั้นการตัดพุงแบบของช่างนาถจะถูแบบนี้นะครับ ให้เราปักหินขึ้นมานะครับ แล้วก็ริมฝั่งด้านในนะครับกะประมาณให้ดี อย่าให้ไปถูกเดือยนะครับ อย่าให้ไปถูกเดือยนะครับ อ่า ไอ้หินขอบข้างหินนะครับ ประกบหูมีดเอาไว้นะครับ แล้วทำการถูนะครับ ถูแบบนี้เลยนะครับ ถูแบบตรงๆแบบนี้เลยนะครับ ระวังอย่าให้หินถูกเดือยนะครับ ดูนะครับการวิ่งของหินของเราต้องบังคับให้ดีนะครับอย่าให้หินถูกเดือย จะให้ดูนะครับ หูเริ่มเสมอนะครับ หูเริ่มเสมอนะครับ แต่ยังมีอีกนิดนะครับ ใช้เวลาแค่ไม่ถึงนาทีนะครับ เดี๋ยวจะถูอีกนิดนะครับ จะถูอีกนิด อ่า ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็เหมือนเดิม ถูเหมือนเดิม คราวนี้นะครับ เราจะเน้นข้างนอกนะครับ จะเน้นข้างนอก จะให้หินอยู่แบบนี้นะครับ ให้ดูอีกทีนะครับ อ่า ของเราเห็นไหมครับ เสมอแล้วนะครับ อ่า แต่หูข้างโน้นยังตกนิดนึง หูข้างนี้ยังขึ้นนิดนึง เดี๋ยวเราจะแต่งอีกนิดนะครับ เห็นไหมครับ แป๊บเดียวนะครับ หูของเราก็ไปหมดแล้วนะครับ ที่หูยาวเมื่อกี้นะครับ มีฝั่งนี้นะครับ ยังเลยฝั่งนี้อยู่นิดหนึ่งนะครับ ถ้าดู เราก็ต้องตัดต่ออีกนิดนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ แค่ สองสาม นาทีนะครับ ก็จะเรียบร้อย เมื่อตัดเสร็จเราก็ทำการไล่บางนะครับ การถูนะครับ ให้ระวังเดือยนะครับ ระวังเดือยบังคับหินให้ได้นะครับ อย่าให้ไปถูกเดือยนะครับ ตั้งสติให้ดีนะครับ แล้วถูนะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ หูทั้งสองข้างเห็นไหมครับ เสมอกันแล้วนะครับ ร่องเดือยก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ เดือยก็ยังอยู่ที่เดิมที่เดิมนะครับ อ่าหินของเรานะนะครับ เห็นไหมครับ จะไม่ไปกระทบกระทั่งเดือยเลย คราวนี้เราก็จะ ทำการไล่บางนะครับ เวลาไล่บางนะครับ ก็ให้พี่น้อง อ่าอย่างของช่างนาถนะครับ ก็จะทำหินให้กลมนะครับ จะทำหินให้กลม เราก็ใช้หิน ทำหินให้กลมนะครับ ถูให้กลม แล้วดูให้ดีนะครับ พอหินของเรากลมแล้วนะครับ ให้เอาฝั่งกลมเนี้ยนะครับ เข้าหาร่องเดือยนะครับ เข้าหาร่องเดือยแล้วทำการถูนะครับ ถูเพื่อไล่บางนะครับ เวลาไล่บางต้องไล่ช้าๆนะครับ ไล่ช้าๆ ให้หินประกบร่องเดือยเอาไว้นะครับ แล้วดึงปลายหินออกนิดหนึ่งนะครับ ข้างนอกเพื่อ กันตูกเดือยนะครับ แล้วก็ทำการถูนะครับ ทำการถู ถูไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ แป๊บเดียวนะครับ เห็นไหมครับ อของเรา ได้แล้วนะครับ ได้แล้วข้างหนึ่ง ส่วนฝั่งหูด้านในนะครับ ก็ให้ทำเหมือนเดิมนะครับ ให้ทำเหมือนกันนะครับ จะใช้เวลา การตัดหูนะครับ และก็ถูไล่บางนะครับ ไม่เกินสิบนาทีนะครับ ก็จะเสร็จสามารถลงหินละเอียดได้นะครับ วิธีนี้จะเร็วที่สุดนะครับ วิธีนี้เร็วที่สุดนะครับ ตามแบบฉบับของช่างนาถนะครับ